Please take your seats.
มีประตูเดียวนะฮะรถนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Bus Simulator Ultimate นะครับที่พวกเราคิดถึงกันนั่นเองนะครับนะวันนี้นะครับกลับมาในช่วงรีวิวรถบัสนะครับนะช่วงนี้ผมก็จะมารีวิวรถบัสให้ทุกคนดูกันเกือบทุกวันเลยนะฮะวันนี้นะครับมาถึงรุ่นที่แพงที่สุดในเกมนะครับนะก็คือรุ่น Mercedes-Benz ครับ Tourrider Premium ครับผมรุ่นนี้นะฮะนี่คันนี้ราคา สามแสนแปดหมื่น เลยนะเนี่ยแพงมากนะเออนะครับก็ทรงนี้สวยอยู่นะเออของ Mercedes-Benz นะครับนะโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันเลยแล้วกันนะเดี๋ยวจะไปเมืองอะไรดีเราจะขับจากนครศรีธรรมราชบ้านผมนะครับไปอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะฮะที่สองเมืองนี้นะนครศรีธรรมราชครับไปหาดใหญ่นะครับนะใช้ระยะทางประมาณสองร้อยสิบห้ากิโลเมตรนะครับนะตั๋วก็เพิ่มไปแพงสุดเลยแล้วก็อาหารก็ใส่เต็มเลยนะโอเคครับไปเลย Play นี่หมาเห่าแล้วหนาเนี่ยตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่บขสนครศรีธรรมราชนะไม่ใช่เหมือนเท่าไหร่ <laughs> โอเคนะเปิดทำไรแล้วเปิดแอร์ก่อนเปิดไฟเปิดไฟทุกอย่างนะฮะเปิดห้องน้ำเปิดแอร์นี่ครับเดี๋ยวพาไปดูห้องคนขับแล้วกันนะอยู่บนพื้นนะห้องคนขับนะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่นะก็สวยอยู่นะนี่นะมีม่านทางซ้ายเป็นม่านเหล็กนะฮะนะโอเคครับไปเลยนะไปเหมือนรถจะไม่ล้างทีนะฮะเลยสภาพแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วอ่าเบียดซ้ายมานิดนึงโอเคโอเคได้แล้ว
Dear passengers, it is the departure time for the vehicle.
จอดเลยนะฮะ แล้วก็เปิด ประตูเลย
Please take your seats.
มีประตูเดียวนะฮะรถนี้คลิปนี่เรารถก็สวยอยู่นะทุกคนอุ้ยรถมาจอดข้าง Mercedes-Benz เหมือนกันเลยญาติกันญาติกันนะ
Let's get started.
นี่ครับ
Drive safe.
สตาร์ทเลยโอเคครับนี่ก็เสียงเบนซ์ประมาณนี้นะฮะไปถอยเปิดไฟด้วยยังปิดไฟยังปิดประตูด้วยนะฮะไปเหมือนรถบขสเลย <laughs> เออนะ Mercedes-Benz นะครับ นอเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ตรงยาวเลยนะ ความเร็วก็ประมาณร้อยยี่ได้นะนะ ความเร็วคันนี้ก็ถึงร้อยยี่นะ เออคันนี้ก็สุดยอดเหมือนกันนะครับนะ เป็นรุ่นหนึ่งในรุ่นที่แพงเหมือนกันนะคันนี้สามแสนแปดนะฮะ มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งก็ราคาเท่ากันนะครับแต่ว่ารุ่นนี้ก็เพิ่งมาใหม่ล่าสุดนะฮะสามแสนแปดเลย ช่วงนี้ติด trucker ครับนะก็เลยไม่เล่นบัสนะฮะเดี๋ยวกลับมาเล่นบัสมากดีกว่าเดี๋ยวคนดูจะคิดถึงเอานะ นะ รู้สึกเหมือนบัสอ่ะขับแล้วมันแบบพวงมาลัย smooth มากเลย นะ เดี๋ยวเจอ step เจอ step danger เน่ ทำบ่อยใน truck ทำบ่อย ไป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 เฮ้ยระวังระวังระวัง เด้ ชนตำรวจ ชนไปเลยกูไม่ชนโอ้ยกี่คันแล้วเนี่ย ขับแบบเฮียขับรถนะฮะ โอ้ใจเย็นเนาะ เออเฮ้ยย่ารถเฮ้ยรถตู้ทึบนี้มันมีเกมปะเนี่ย เฮ้ยถ้ามีแบบรถตู้ทึบใน mod truck อ่ะโอ้โหชอบเลย เมื่อไหร่ทำมาวะ รออยู่นะ mod ตู้ทึบอ่ะ เออ นี่กูไม่ออกจากนครศรีทีนี่ <laughs> อีกแล้ว ใส่หนูช้าบันเน่ลูก ไปแล้วไปแล้ว อย่าเบียดลูกอย่าเบียด หวน ข้างหน้าเป็นอะไรถนนอะไร เหมือนจะเป็นเนินอะไรสักอย่างอ๋อเนิน ก็ทางไปหาดใหญ่ก็ไม่ได้ผ่านเนินเลยนี่ <laughs> เนินเพชรเกษมไม่ได้ผ่านอะไรนี่แต่ถ้าถ้าถ้าไปทางอำเภอหัวไทรนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชก็จะผ่านอ่าเขาบาทนะครับอำเภอหัวไทรจะมีเขาพระบาทอยู่นะ สมมติเป็นเขาบาทแล้วกันเขาบาทสูงกว่านี้อีกนะเออเดี๋ยว feel นี้แหละทางโค้งสี่เลนขึ้นเขาเขาบาทนะ เดี๋ยวปัดน้ำฝนหน่อยดีกว่า แหลกจริงๆ สกปรกเหลือเกิน นี่แล้วก็ ตั้ง auto ได้นะ เกม Trucker นะครับมันได้แค่ตึงความเร็วนะฮะอันนี้มันตั้ง auto ให้เลยนะ ก็เหมือนตรึงอ่ะมันตรึงที่ร้อยยี่สิบอ่ะนะ ขับเกินร้อยยี่สิบไม่ได้เมื่อก่อนนี่ขับได้แค่ร้อยนะทุกคนสมัยขับมาโคโปโลเนี่ยขับได้แค่ร้อยนึงก็หรูแล้วสมัยก่อนอ่ะ จี เจ็ด อ่ะเออไม่กี่คันที่ทำได้ทัวร์เมนก็ทำได้ตอนนั้นอ่ะ แต่ไม่รู้ตอนนี้รุ่นทัวร์เมนหายไปไหนนะเขาเอารุ่นทัวร์เมนพลัสออกไปแล้วนะฮะ หรือไม่เปลี่ยนเป็นรุ่นอื่นเออผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ ตั้งแต่ตั้งแต่ไปบ้า Trucker นี่เกมนี้ก็เปลี่ยนเลยหมดเลย นะ แหม่นี่ทางเขาจริงๆสงขลาหาดใหญ่ไม่ขนาดนี้ อืม อ่าโอเค open ใจเย็นน้องใจเย็น เดี๋ยวให้อาหารคนซ้อนหน่อย
Dear passengers,
รถรุ่นนี้ก็ประหยัด น้ำมันนะฮะน้ำมันก็ไม่ใช้เยอะอะไร
catering will be provided shortly. Please move your seats up and set up your tray tables. Enjoy your meal.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชนมั่วเลย ถึงแล้วครับทุกคนนะฮะ สะพานเหรอสะพานอ๋อน่าจะมาทาง อำเภอหัวไซนะครับเพราะว่ามีสะพานห้าแยกน้ำกระจายนะฮะน่าจะใช้เส้นหัวไซเนี่ยมันรู้มันรู้ทางลัดด้วยเออ นะ สมมติว่านี่เป็นห้าแยกน้ำกระจายแล้วกันจะเป็นสามแยกนะนี่ไม่ใช่ห้าแยกนะ น้ำกระจายอยู่ที่สงขลานะครับนะอำเภอเมืองเลย ถ้าตรงไปก็จะเป็นมทักษิณนะครับราชมงคลแล้วก็เอ้ยทักษิณราชภัฏแล้วก็ราชมงคลนะฮะ พ่อผมจบราชมงคลเออพ่อผมจบมทรสงขลานะฮะ ลูกจบใบรักเป็นไงล่ะ <laughs> เอ้ยใจเย็นอุ้ยอุ้ยเออเรียบร้อยหนึ่งเสา เย็นแล้ว โอ้ยไงตกตอนนี้ร้อนมาก ประเทศไทยมันร้อนจริงทุกคนโอ้ยห้าสิบองศาแล้วมั้งนี่ <laughs> ร้อนตายอ่องกว่าเลย ไม่รู้ร้อนทำไมเลย เออมาข้างนอกบ้างดีกว่า อยู่ข้างในน่าเบื่อ ไปก่อนนะหอดว่าว่าจะคำ ไป เลี้ยวไหนเลี้ยวไหนตรงนะตรงตรงตรง รุ่นนี้ก็แพงแต่ก็เร็วอยู่นะก็ประมาณมาโคโปโลแต่มาโคโปโลความเร็วขึ้นขึ้นแรงกว่านะแต่คันนี้น่าจะทุกเยอะกว่าด้วยนะแล้วก็เป็นรุ่น Mercedes-Benz นะ ซึ่ง Mercedes-Benz นะครับเป็นรุ่นที่เกม Truck Simulator นะครับก็คือเกมในค่ายเดียวกันนั่นเองนะฮะโคไปแล้วนะครับก็คือบริษัทซูนะครับได้ทำการโคกับเอ่อสแกนเนียนะฮะแล้วเอ้ยไม่ใช่โควน วนโว่ปะ เออสาวว่าครับคล้ายกับคลาวนโว่กับ Mercedes-Benz นะครับแต่ Mercedes Mercedes-Benz เนี่ยโคไปแล้วนะฮะ นะเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจแล้วกันง่ายๆนะ ครับ โอเคถึงแล้วบขสสงขลาเอ้ยบขสหาดใหญ่ หาดใหญ่ไหมน้อง ใหญ่ไหมล่ะน้องเนี่ยทองน้องใหญ่ไหมใหญ่ โอ้แล้วตรงเป๊ะนะนี่โอ้โหที่จอด ที่จอดมันก็ตรงเกินบางทีอะ ครับ ครับเดี๋ยวจะปล่อยผู้โดยสารลงเลยนะฮะเหมือนปล่อยวัวเลย <laughs> พูดเหมือนปล่อยวัว โอเคครับนะใครชอบคลิปในการรีวิวรถ Mercedes-Benz คันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อนนะครับสวัสดีครับปิดเครื่องก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีก็สวัสดีครับร้อยแรงกำลังเออ
อย่าลืมบ้านทุ่งอย่าลืมผักบุ้ง ริมคลอง อย่าลืมลูกว่าริมนอ อย่าลืมลองกอง เมืองใต้ น้ำชุบแมงดา อย่าลืมปุ้งปลาอย่าลืม